สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมเครื่องบินนะครับ เครื่องบินติดถนนใหญ่อำเภอศรีดานะฮะ หลังจากพาทีมแอดมินไปมอบช่วยเหลือบ้านไฟไหม้นะฮะ นี่ครับ ใหญ่มากครับ ยังไม่เคยขึ้นของแท้ ดีครับ ไม่ค่อยมีคนครับผม ไม่ค่อยมีคนนะฮะ มากับพวกพี่ๆแอดมินนะฮะ ไม่ได้ชวนสมาชิกนะครับ ไม่ได้ชวนสมาชิก เพราะว่ามันเนื่องสถานการณ์โควิดนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปฝากนะครับ นี่พามาชมเครื่องบินนะฮะ มาช่วยบ้านไฟไหม้นะครับ มากับทีมแอดมิน NSR ประทายนะฮะ เครื่องบินใหญ่ครับ สีดา อำเภอประทาย ช่วยบ้านไฟไหม้ครับผม เนื่องในสถานการณ์โควิดก็มากันเยอะไม่ได้ครับ มาทีมแอดมินนะครับ นะฮะ รถของแต่ละคน รถพี่โอครับ นี่รถผมน้องกับฟิลนะฮะ รถจ่าคมสัน รถพี่เดช รถพนาตุยนะฮะพร้อมบินครับผม พร้อมบิน เนื่องจากโควิดเลยไม่ได้ชวนพี่น้องมาด้วยครับ พี่น้องคนรัก NSR นะฮะ พิกัดที่นี่อำเภอศรีดานะฮะ จังหวัดนครราชสีมา เนี่ยกาฟิลตากล้องครับ ตากล้องประจำกลุ่ม นี่จ่าสันครับผม แอดมินสุดหล่อครับ
ครับผม
นี่ก็แอดมินครับ นี่ฮะ
นานๆได้ไล่ควันทีครับ
แอดมิน NSR ประทายครับผม น้องกาฟิลครับ ตากล้องประจำกลุ่มครับโอเคครับ สวยนะฮะ NSR เอาไปต่อครับจะพาไปสำรวจนะฮะ เครื่องบิน ดูแอดมินสองคนนะหัวหน้าตุ้ยกับพี่สมเดชนะครับ มีกาแฟมีเค้กมีอาหารกินนะฮะ ดีดา เครื่องบินใหญ่มากครับผม เดี๋ยวขอสัมผัสหน่อย นี่ครับหัวหน้าตุยครับผมแอดมินซ่อมบำรุงกลุ่มประทายนะอันนี้
ครับมาเบิ่งเครื่องบินบ่เคยเบิ่งครับบ่เคยเบิ่ง
พี่เดชครับ พี่สมเดชนะ
พาเล็กน้อยมาอยู่ เราเครื่องบิน
ครับผม ผมเคยเห็นเครื่องบินครับ
เคยเห็นครับไม่เคยเห็นนี่
เอลเอลอยากขึ้นอยู่นี่
แอลอยู่นี่
เขาไม่ขึ้นเนี่ย
ก็ไม่ขึ้น
เขาไม่ขึ้น โอ้ยังไง
อันนี้คือเป็นเครื่องบิน ที่ครั้งแรกที่ได้เคยได้จับเดบายครับแต่ก่อนนี่แต่ก่อน เคยขึ้นครับไปประเทศนอกสามสี่เที่ยว แต่ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาลูบ ซากมัน
<laughs>
กแต่ก่อนก็เคยปลายางเครื่องบิน <laughs> นี่แผนกกิ้งให้
เนี่ยแผนกกิ้งล้อครับนี่ แผนกงัดยาง โอ้ ใหญ่โตฮะ
เนี่ยแต่ก่อนเคยกินแต่บันไดจังซี่สิ พออยู่บันไดมาให้คนยาง บันไดมันสิบ่มีได้หรอกพี่มันสิมีจังซี่
มันมันไม่เกียร์ถอยหลังเด้ห้ามขึ้น
เขาห้ามขึ้น
มันต้องเอารถมันดึงถอยหลังเด้
เออมียังมีเกียร์ถอยหลัง
มันมีเกียร์ถอยหลังมันมี
มันดูดลมบ่ได้มันไปไหนอย่างเดียว
หมุนเหรอ
นี่เครื่องมันสิอยู่นี่ นี่เขาเฮ็ดโค้งไง
แล้วแต่ขนาดของเครื่องบินด้วย
วันนี้สงสัยร้านปิดแล้วฮะอันนี้ขออนุญาตเข้ามา ใหญ่มากครับผม มีรถเบนซ์มีวิวให้ถ่ายรูปเยอะแยะนะครับ ปกติเขาให้ขึ้นวันนี้เขาน่าจะปิดแล้วล่ะครับ
แต่ว่ารุ่นนี้มันมีสามเครื่องเลย
บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้แหละครับผม
นี่ที่สุดนี่
สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ